ชมหลังจากที่เราออกจากสนามบินเพื่อนเราก็มีข้าวจี่มาฝากใช่ไหมพี่เก่ง
ข้าวจี่ฝรั่ง
อ๋อข้าวจี่ฝรั่งเหรอครับเนี่ย
เคยเห็นไหมข้าวจี่ฝรั่ง
โอ้ เขาเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์
แฮมใช่แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์อ๋อแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ถูกต้อง
นี่แหละครับเพื่อนนำมาฝากจากกรุงเทพเลยนะครับนี่
หากินยากนะครับผม
หากินยากเลยครับ
อุตส่าห์มาถึงนครพนมแล้วยังต้องกินข้าวจี่กรุงเทพอีก
เนี่ยมีถุงมาด้วยเนี่ยมีถุงมาด้วยครับ เราก็เดี๋ยวเราจะกินนะครับ แฮมเบอร์เกอร์ แต่ก่อนอื่นก็ขอเอาซอสใส่ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะมีอยู่2มือมือหนึ่งถือมือถือแล้วก็มือหนึ่งถือแฮมเบอร์เกอร์ โอ้หอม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  ต้องขอกินก่อนแล้วแหละ
นะครับ
เพื่อนอุตส่าห์เอามาฝากจากกรุงเทพ
ใช่
ผมขอกินก่อนนะครับเดี๋ยว EP ต่อไป ก็คอยติดตามชมกันนะ
เอาหมดแล้วครับหมดแล้ว
โอ้
หมดแล้วใส่ซอสเรียบร้อยแล้ว
กลมๆว้าว ปกติพี่เก่งกินปลาร้าหรือว่ากินแฮมเบอร์เกอร์ครับ
กินปลาร้า
อ๋อ
อยู่โคราชต้องกินปลาร้ากินแฮมเบอร์เกอร์ยาก
อ๋ออันนี้ต้องมาจากกรุงเทพเนาะ
อ๋ออยู่กรุงเทพฮะ
เดี๋ยว เรากินแฮมเบอร์เกอร์ โอเคผมขอแอบกินก็แล้วกันครับแค่นี้แหละฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ